นี่ครับนี่คือปรากฏการณ์ซอมบี้ค้างของ Killing Floor <laughs> เลือกอะไรเลยเอามีดหรือปืน เอามีดดีกว่า
มีดหน่อย เด็กยาก
<laughs> การเราต้องอย่าเมามันนะเนี่ยโอ้ยคุณได้รับรางวัลแล้วครับปั๊บ
เอาพี่เราสี่ตัว
ปรากฏการณ์ slow ตลอดทั้งวัน
ไอ้อ้วนกระโดดมาแล้ว
มันคือ bug ของเกม บูเมฟ
ไอ้อ้วนมันกระโดดมาแล้วพี่
เฮ้ยใส่ก็ <laughs> หลุดละโอ้ยเสียดาย
ตอนแรก
กลับมาอีกรอบกับระดับซอมบี้ bug <laughs> มันมาตีผมไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันลงจากถังขยะไม่เป็นนะ <laughs> มา เอาให้ไม่เฮ็ด ไอ้กรวกกรวก welcome back to นะ อันนี้มันก็เป็น หนึ่งตัวสุดท้าย มันโง่นะมันไม่ฟันนะตอนนี้ยืนอยู่มันไม่ฟันนะพอเราเดินเมื่อไหร่มันจะฟันนะไม่เชื่อมาดูนะ บอกแล้วนี่ เอาเลยลูกพ่อจัดการอ้วนมันเลยลูกพ่อเอาเลยโอ้ยอย่าพึ่งเราขอดูข้างอ้วนก่อนเนี่ยเอาเลยลูกพ่อลูกพ่อเลยลูกพ่อนี่ลูกพ่อจัดการอ้วนไปโอ้ยมันอ้วนมันอ้วนไกลเหลือเกินการเลยลูกพ่อ เฮ้ย ลูกพ่ออยู่ข้างหลังลูกพ่อเป็นเบะตุยอ้วนมันเลย ตุยมันนี่ตุยมันเข้าไป ไอ้อ้วนตาย
เฮ้ย
อ้วนตาย อ้วนตายอ้วนจะต้องตายตายด้วยน้ำมือลูกค้า พ่อเอาอีกลูกพ่อเราทำได้มากกว่านั้น เอ้ยมันไม่ตายทีอะ อ้วกอ้วกอ้วกไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม จะทนไม่ไหวนะ ช่างมัน
Can't you see I'm reloading?
นี่ไงลูกพ่อเนี่ย เฮ้ยลูกไม่รักพ่อเหรอ ลูกไม่รักพ่อเลย ไม่รักพ่อเลย มันไม่รักพ่อแล้ว <laughs> โอเคแล้วนี่ก็เป็นอีกตัวนึงที่แม่งบั๊กนะครับ ดูดิแม่งกดส้นนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวฆ่ามันละ เอากวนส้นตีน ลาย
มันปักตัวเองแล้วตอนนี้มันสปินมาอยู่ไม่หยุด
เอ้ยแม่งเกียร์นะมันสปินไล่เราอยู่ในบ้านนะบอสเห็นปะใครเห็นบ้าง
เฮดอยู่
แม่ง ใครเนี่ยแม่งอยู่ในบ้านเห็นปะแม่งบั๊ก <laughs> ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ <laughs> กลับมากับบั๊กติดประตูอีกรอบนึงนะครับแม่เป็นอะไรที่ฮาจริงเอ้ยแม่งหลุดบั๊กแล้วโอ้เสียดาย ว้าว โอเคเจอบั๊กซอมบี้5ตัว3ตัวมาขวามา5ตัวมาไม่ได้ มันช่างเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยแบบปาระเบิดเข้าไปแล้วกันมันจะได้แบบแจ่มๆหน่อย ตุ้มวู้สะใจ ครับบักอีกตัวหนึ่งครับมันลงจากตู้ไม่เป็น เออ ลงไม่เป็นลงไม่เป็นเออปึก
ทุกคนนี้
ลงมาลูกพ่อเอาเลยลูกพ่อ โอ้ยจะ เอาอีกลูกพ่อเอาเลย วู้ เออ นิดเดียวเท่านั้น เอาเข้าไปลูกพ่อ พอเลยต่อไปนี่ เสียงดังเหลือเกินไม่ได้ยินเลยเบาเสียงหน่อยแท้ ไม่จันไปไม่ได้ วู้ ถูกแล้วครับถูกแล้วถูกแล้วอาจจะชนะมาดูกัน เอ้ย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  no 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 ไป ช้าจริงๆนะเจ้าพวกแกนี่ เนี่ยสุดยอดนี่สุดยอดเยี่ยมมากเลยกาแฟทุง โอ้โหโหโหเขาในบัคสองตัวนะครับแหมเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากในตัวเดียวไม่พอนี่ทั้งสองตัวมันแบบมันสะใจ <laughs> เอาไปสักตู้มแล้วกัน เฮ้ยไม่จริงมันหลุดก่อนตุ้มไม่ทันค่ะ
แป๊บนึง
นี่นะครับปรากฏการณ์เลื่อยบัคอีกครั้งหนึ่งนะครับเฮ้ยใคร slow เออ slow ไปเราจะมาดูว่าแบบเลื่อยมาทำได้อ่ะ3 2 1แล้วยิงระเบิดใส่มันเดี๋ยวเพิ่งตุ้ม เราจะลองแบบแหมเลื่อยต้องเจอเลื่อยใช่ไหมจี้จี้จี้ จี้ไม่โดน
โอ้ย พี่โรแม่งรู้เลย
เฮ้ยเลื่อยจะถึงหรือเปล่า ไอ้มันออกมันบักอยู่ ฟอสลงไปฟอส เยอะอ๋อ <laughs> แย่งอีกตอนนี้
จะหมดแล้วเม
เป็นเวลาเกือบ4 ทุ่มนะครับเราจึงไม่สามารถพูดเสียงดังได้อะไรแค่นี้ละ
ไม่แค่ทำแล้ว บอสมาตอนทางซ้าย
แค่นี้ละ โอ้เอาครับกลับมาอีกทีกันครับสำหรับซอมบี้บักกลางหน้าต่าง <laughs> หลุดแล้ว ช่างมันหลุดไป โอ้วันนี้ข้ามีเรื่องจะมาเช่าบ้านแบบมาประท้วงอ่ะถ้าไม่แบบคือไม่มีตังค่าจ่ายค่าเช่าบ้านรู้ไหม แบบโอ้มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจ้าจะเข้าบ้านหลังใหญ่ไม่ได้อายโดนอ้วกอาย <laughs> no อาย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  อาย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 ไอ้ปลวกอายอายอายอย่าเข้ามาอายอาย หมดแล้วหมดแล้วเจอท่าหน้าในพวก โอ้แม่ข้าคือคิงคองเป็นไลออนอะไรนะแห่งป่าแห่งนี้อ้าวเฮ้ยเพิ่งเนี่ยโท เอ้ยมันยัง แต่ เนี่ยมันยังแบบมันยังเอ้ยเอาแล้วมันหลุดมาได้ไงวะมันต้องบั๊กแล้วเด้เอาเฮ้ยมันหลุดแล้วช่างมัน <laughs> ตายเลิกหมดแล้ว อ๋อโหโหแหมเขาได้รับเก่งไหมล่ะไม่เลยนายมันก็แค่ซอมบี้ตัวเอ้า เฮ้ย เดี๋ยวนี้คุยไม่เสร็จเลย สวัสดีครับกับซอมบี้ <laughs> แม่จะพูดนะครับแบบมัน ตัวอะไรอ่ะ ตายหลุดอีกแล้วเซ็ง เย่ เอาเฮ้ย ถ้าแหย่มาตัว ย้ำมา ฮะเป็นลิงตู่ตายดิ ตูดแอะ
I like the big ones, don't you?
เอาเลยลูกพ่อสู้มาเลยวู้นายจะชนะหรือไม่ใครจะชนะมาดูกันอย่ากัดลูกพ่อต้องต่อย เรื่องนี้บอกอย่ากอดเอาเลยลูกพ่ออีกเอาอีกเร็ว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 ไม่เงียเมฟเอ้ยอย่าอ้วกใส่ อันนี้กวนกวนกวนก็ชนะแล้วไม่ใช่ reload ไอ้กวนตีน reload reload หนีดิม วู้ฮู้ โอ้นายไปทำอะไรตรงนั้นน่ะทำไมวิวมันสวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ แต่เพลงไม่มันซะเลยปัง เยี่ยม ลูกพ่อเรากลับมาอีกรอบนึงกับการต่อสู้ของอ้วนกับคลัตเฮ้ยเขาจะเพิ่งบักได้ เอาเข้าไป มันจะมีหลายตอนอ๋อจะติด เจ็บนะเนี่ยรู้ไหม เราจะดูอาเบะคลัตตุ๋ยอ้วนไปเรื่อยๆ ตลอดกาลนาน แล้วก็อ้วนมันจะตาย อ้วนมันเดินมั่วแล้ว <laughs> super long time อย่าเพิ่งอ้วกอาย เงียบเงียบ เจ้าจงอร่อยกับมันเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย ทำบ้าเลยวะเอ็งโดดขี่ควาย ขับแม่งกันรับน้ำหนักได้ด้วย ฮาวอ่ะ ครั้งนี้เราจะไม่ยอมเหมือนครั้งที่แล้วเราจะให้อ้วนตายให้ได้เราต้องรอต่อไป
Damn, that stuff looks nasty.
ดูว่าแล้วว่าถ้าตัวทำงี้คอสมันต้องแพ้
I'll tool you up.
โอ้นายนี่เป็นคนทรงตัวเก่งจริงเลยเนี่ยดูดิแหมทรงตัวเองทรงตัวเองเนี่ย ยอดทำได้ไงวะเนี่ย จะสอนบ้างเนี่ย โอ้โหแม่ง แบบโอ้โห เดี๋ยวลองก่อนเอ้ยอย่า อย่างเงี้ยครับ ทุกคนทำได้ไงตัวแม่ มาตัวชนะตัวทำได้ใช่ไหม
Come and get 'em!
เฮ้ยนายเห็นเพื่อนเราอยู่ข้างบนตรงนู้นไหมน่ะมันขึ้นไปทำอะไรวะ
เขากำลังมอง อยู่
Stand still, will you? I'm trying to heal you.
เพื่อนเราแม่งจะคิดสั้นนายทำไงดี
เฮ้ยมันไม่คิดสั้นหรอกเพราะว่ามันคงขึ้นไปดูเฮ้ยนายขึ้นไปทำอะไรตรงนั้น เดี๋ยวนะต้องพูดมันก่อนเดี๋ยวนะตรงไหนวะไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้เอาเลยลูกก้าวระวังร่วงมา ไม่เป็นไรอะเอาไปช่างมัน
ใจร่วงครับ
วู้
Hold on a tick, I'm reloading. The shop is open, boys.
ใจร่วงนะครับ
เฮ้ยแม่งสโลว์เท่อะ
นี่ไหม
เฮ้ยคุณเห็นเพื่อนผมสองคนไหมอะเดี๋ยวละคนหนึ่งตรงนี้เป็นป้อมยามมัน บอก <laughs> มันจับแมลงสาบอยู่ <laughs> จับแมลงสาบ เจอไปตัวหนึ่งไม่มีซุ่ม sniper อยู่ หาเด้ อยู่ไหนวะเอ้ยอยู่นั่นไง sniper บ้านไหนใช้มีดวะบ้าปะ เอ้า
I'll tool you up.
กวนส้น
Right.